การออกกำลังกายแบบ cardio อีกท่าหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเมจิจะบวก option เข้าไปก็คือ เดี๋ยวเราจะมาทำ upper body push เขาเรียกว่าอะไรยกดัมเบลขึ้นมาด้วยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยถ้า jumping jack หรือว่าที่เราเรียกว่ากระโดดตบเนี่ยมันจะมีการยืนนะคะ โทษทีนะคะ การยืนอย่างนี้เรียกว่า jumping jack แบบยืนนะคะ แต่ว่ามันจะมีอีกท่าหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราคว่ำลงมาโดยการใช้ plank อย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราได้ออกกำลังกายมากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดเรา jumping jack แบบยืนเราก็จะได้ออกกำลังกายในช่วงขาอย่างเดียวหรือว่า lower body แต่ถ้าเกิดว่าเรา plank ด้วยเนี่ย มันจะทำให้เราได้ออกกำลังกาย upper body แล้วก็การที่เราเกร็งหน้าท้องมันจะทำให้เราได้ core muscle ด้วยนะคะ แล้วเวลาเรา jumping jack เราก็ 1 2 3 4 5 อย่างนี้ก็ได้นะคะ สังเกตว่าร่างกายของเรามันจะเหนื่อยกว่าเวลายืนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการ build การ burn ให้เร็วขึ้น และขณะที่เราทำ plank เนี่ยเราก็จะได้ build muscle ไปในตัวด้วยนะคะ ได้ทั้ง build และ burn นะคะ เราไม่ต้องไปทำ burn ก่อนเลยแล้วค่อยมา build ทีหลัง เอาทีเดียวให้ครบเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะสำหรับคนที่มีเวลาน้อย โอเค อ่ะเดี๋ยววันนี้แม่จีจะมาบวก option เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมา running ด้วยนะคะ เราจะ plank ก่อน ถ้าเกิดว่าใครไหวนะคะ เอาดัมเบลมาข้างละ 2 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ทำท่า jumping jack แบบ plank ก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็วิ่ง 1 2 3 4 5 แล้วก็ lift up dumbbell นะอย่างนี้นะคะ เราก็จะเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มการ burn แล้วก็ฟิตมากขึ้นแล้วก็ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 lift 2 อันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองทำพร้อมๆกัน ตอนนี้เราจะรู้สึกว่าถ้าเกิดใครเริ่มทำเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันเกิดการ build การ burn หัวใจของเราร่างกายของเรามันจะเหงื่อออกเร็วขึ้นนะคะ ฝึกทำอะไรพวกนี้บ่อยๆ แล้วร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้นค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันนะคะ1นาที โอเค เริ่มค่ะ 2 3 4 5 1 2 3 4 5 lift one ระวังด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากใช้ดัมเบลก็ได้ไม่เป็นไร 3 4 5 1 2 3 4 5 แล้วก็ lift 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 lift หายใจลึกๆ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 จะเริ่ม burn 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 lift 1 2 แค่1 นาทีแค่นั้นนะคะ เห็นไหมคะว่าเราจะรู้สึกว่ามัน burn ทั้งร่างกายเลยแล้วก็หัวใจของเราจะเต้นเร็วกว่าปกติด้วยนะคะ โอเค ลองฝึกทำดูค่ะ เพราะว่ามันจะเหนื่อยกว่า